ไอเฉินพะโล้มีอะไรอยากจะพูดด้วยเมื่อกี้พูดกับกูกูเลยจับ
เรียกอะไร
ไอเฉิน
อ๋อแต่กูไม่มี
พี่เรียกอะไร
โอ้ย
ไกลเกินกูร้อน
พี่เรียกอะไรพี่เฉิน
ความสัมพันธ์เป็นไงตอนนี้คือแตกหัก
เออเลขสองครับ
งั้นโทษพี่พาโบนะผมไม่เกี่ยวนะพี่พาโบ
ไปซะแล้วไอ้
พะโล้เสียงน้อยเลยรับผิดชอบเลยนี่ไอ้เหี้ยอยู่นี่
เฮ้ยโอเวอร์นะตอนนี้
อยู่ในชัวร์มาไหนนี่นี่นี่
อะไรเฮ้ย
ปากแปดไปพลังแปด
โอเค
บ้า
ลงสวยๆหน่อยลูก
ไม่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 
ยี่ห้าร่วมมาพลังแปดครับ
โอ้โห
เฮ้ย
บ้า
คือเมื่อกี้มันล้อหลอกมึงอ่ะมันเปลี่ยนชุดไปยืนคุยกับพะโล้ด้วยเนี่ยเนี่ยมึงดูทรงผมมันเนี่ยกูจับมาแล้ว
ลงมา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 
กูจับมาแล้วไอ้เฉินเอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่า
เฮ้ย
เอาเพื่อนเคลียร์
เอาเลยเปล่า
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับผมไม่ได้
อะไรวะ
เลย
ทำไมเขา
พวกมึง
สนุก
กูยืนร้องนาน
สัตว์ดำ
ไม่มาวะเอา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 ด่ากูทำไมเนี่ยไอ้บังมาด่ากู
โต๊ะแล้ว
กระดาษเพื่อนกระดาษมึงกระดาษ
ไอ้หลงหลงด่า
ไอ้ โต๊ะดิยิงขวาโต๊ะ
หลงไอ้ด่ามันเพื่อนเพื่อนกันทั้งนั้นอ่ะ
บอสลบเปล่า
ไม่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 
มันก็เหนื่อยเหมือนกันเราก็เหนื่อย
ไม่ไม่อันนี้
ไม่วานเมื่อวานมันยังด่าด่ามันอยู่เลยหน้าแดงเขียวอ่ะ
อันนี้
มันมันแค่เมียเยอะเฉยมันแค่เมียเยอะ
เมื่อกี้ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้กูถามว่าทำไมบีซีไม่เปิดดูไว้ด้วยเพราะโดนเหมือนกันนี่เห็นบอกท้องไม่รู้มันก็เลยบอกว่าสงสารเห็นเสียเยอะพอแล้วไม่อยากเห็นเขาร้องไห้
โอ้โห
เกิน
ปากดีโคตรโคตร
เออจริงไหมปากดีจริง
อย่างมึงไอ้สัตว์ดำ
เหรอ
โอ้ยพูดหรอก
ดูดูดู
กูบอกกูบอกแล้ว
สนุกอะไรอ่ะสนุกอะชอบอ่ะอย่างนี้ชอบอ่ะใช่
จริงอ่ะมันอ่ะมันไม่ค่อยมีเวลาว่างหรอก
อะไรนะครับเต็มปาก
มันก็เหนื่อยดำอ่ะมันก็เหนื่อย
ทำงานตำรวจเหรอ
อยู่กับหญิงใหม่อยู่เมียใหม่อยู่เมียใหม่อยู่อยู่เมียใหม่
เมียมันเยอะ
เออตำรวจแต่ผมอยากให้แบบโฟกัส
ต่อแต่จับไม่ได้เหรอ
ดำเดี๋ยวนี้พี่เมียเยอะ
ติดคุกนาน
รักมึงแค่นั้นแหละเพื่อน
นอนกับกูคืนเดียวไม่นับเป็นเมียเว้ย
นี่เห็นปะ
เออนี่นี่นี่
เจ๋งว่ะ
วายี่ห้าขาย
เออ
บอกแล้วมัน
นับถืออยู่นะยังนับถือกันอยู่เหมือนเดิมเนี่ยเราก็ยังนับถือกันอยู่เหมือนเดิม
นั่นนี่คือทำอะไรขึ้นอาวุธใหม่กันเหรอ
ใช่
เสียหายเยอะไหมเสียหายเยอะไหม
เรื่อยๆ เรื่อย
โอเวอร์ไปไหนวะกูไม่เห็นหัวแม่งเลย
โอ้ยร้อยบวกครับเนี่ย
เออพี่ถามตรงๆแล้วโอเวอร์อยู่ไหมถ้าไปอยู่กูไม่ได้ไปนอนนะ
นอนเลยนอนเลย
โอ้ชัดเลยไอ้สัตว์
พูดแบบนี้
เล่นกูชัดเลย
โอ้มึงบอกไอ้เฉินบอมซักกันมาตั้งแต่บ่ายไม่ใช่เหรอ
ชัดเลย
โอ้ยเฮียพูด
โอเคพี่เฉินกูว่ากูต้องไปแล้วเนี่ย
บอกเฮียเป็นนายปะเนี่ย
ไม่กูก็พูดเฉยๆกูก็พูดไปเรื่อยไม่แต่คือ
ไปเรื่อยเนี่ย
ตำรวจดูไม่มีแล้วทุกจุดเงียบหมดแล้วตำรวจเขาจับปูจับยาแล้ว
ไม่
แน่นอนอยู่แล้วก็พวกกูยังไม่ตีเขาต้องเงียบอยู่แล้วล่ะ
ไม่ใช่หมายถึงไม่เห็นพี่แววแล้วไงไม่เห็นพี่แววแล้วพัก
ไม่เห็นพี่แววโอเวอร์แต่พี่แววหกใช่ป่ะ
เออเห็นพวกมึงอยู่เต็มไปเนี่ย
พี่เฉิน
เออบอกในในเหมือนจะได้พักว่ะเหี้ย
เหมือนได้พักว่ะ
เว้ยได้อาบน้ำแล้ว
จริงครับได้อาบน้ำแล้ว
ยังไม่ได้สระผมเลยค่ะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเราเราเราเซตนึงก่อนก็ได้พี่เซต
เฮ้ย
ไว้เซตไว้
ใครไม่มีอาวุธป่ะตอนเนี้ย
ผม
ไอ้อาคุณเนี่ย
ไม่มีเลยใช่ป่ะ
ไม่มีผมหายเลยสองชิ้น
อุปกรณ์ไม่มีเลยเหรอ
หายเลยสองชิ้นไปเลย
มานี่มานี่สองชุด
ไอ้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 อาคุณอยู่ไหนวะอาคุณเนี่ยอาคุณอยู่ไหนวะอาคุณอะ
ก็มันถืออะไรวะ
ไอ้คุณแม่งแสนห้าหายไปหกชั่วโมงเอง
มันไปไหนล่ะคุณอะ
ไม่รู้มันหายไปไหนเนี่ย
ไอ้บิลลี่อาวุธกูหาย
หายไปแล้ว
ไปนอนแล้วมั้งไปนอนแล้วบอก
กูหาย
กูจำได้ตอนแซนดี้ที่กูช่วยมีไอ้ตีฟด้วย
อาวุธกูหมด
ใช่ป่ะไอ้ตีฟ
ไม่พี่พี่ช่วยผมด้วยพี่ก็ช่วยผมเหมือนกัน
ตอนนั้นพกพกอะไรบ้างวะ
เก็บของด้วย
ผมบอกผมมีดกับปืนพี่
เหี้ย
ไอ้วันนี้ผมมีแบบว่าการช่วยผมสองรอบแล้วผมเดินหนึ่งนาทีเซิร์ฟแตกอ่ะ
มีข้าวจานเหรอ
คุณหัวน้ำตาลใครเนี่ยเมื่อกี้ถ่ายรูปใครอ่ะ
ข้าวมีมีมีเอา
ข้าวกินดิ
ที่ยืนถ่ายรูปตรงนั้นน่ะถ่ายรูปอะไร
มีแป้งไหม
ก็แต่ใคร
อ๋อแต่นี่มา
มีอาวุธกันหมดใช่ปะ
ได้บ้างเพื่อน
มีปะ
มีจ้ะมีจ้ะพี่
เอ้ยแล้วไอเนี่ยไอสมิธอะเข้ามีมะเนี่ย
ครับพี่มีครับมีไม้ครับ
มีไม้
ไม่อาคุณ
ใช่ครับ
อีกห้าสิบทีปากหลังอะ
อีกห้าสิบทีได้ปลาฉลาม
พี่เฉินพี่เฉิน
ไอ้ไกด์เพิ่งมาเล่น จี ที เอ ใช่ไหมล่ะมันไม่เคยเจอ moment แบบนี้ไงยังไม่เคยเจอไงว่าความเสียหายที่แท้จริงเป็นยังไงเพราะมันมาถึงมันก็อยู่ดูไว้มันก็เลยแบบรู้สึกแบบมี power ใช่ปะล่ะเนี่ยโดน
มันเป็นลาซาด้าผมอะนะ
ใช่ตีหัวมิด
ไม่ถ้าห้าสิบทีมึงขึ้นขึ้นไอเนี่ยขึ้นไม้พู
โอ้ยเฮียกูบอกให้มึงตีอาวุธกันนี่ก็เช้าแล้วไอ้สัตว์
เออห้าสิบทีเองไอ้เหี้ย
ไม่ร้อยที
มึงตีกันเนี่ยก็เช้าอ่ะผมจะตีกันหมดอะเช้า
เรื่องผมว่าใช้ไม้นี้ไปก่อน
สงครามนี้ไม่จบวันเดียวหรอกเพื่อน
เหลือร้อยห้าสิบแล้วครับ
โอ้ก็เหลือห้าสิบไงได้ไหม
ไม่พี่หรือว่าใช้ไม้นี้ไปก่อนพอไม้นี้หายเผื่อห้าสิบ
มึงกับกูมันต่างแค่เสื้อผ้าแหละเพื่อน
ขึ้นไม้พู
เฮ้ยแต่กูอยู่ในชุดเครื่องแบบกูทำหน้าที่เต็มที่ด้วย
จะไม่มีไม้ใหญ่
มีอันเดียวครับพี่
แต่กูบอกเลยอีโวโคตรแรงไอ้สัตว์
ผมมีบุบินปากฉลามนะพี่
เออ
เปิดเล็กๆก่อน
วัดกระดอก
รถตำรวจแรงๆทุกคันนี่คือแบบตามทันนะแต่คือ
กระดอกเดียวไปเลยไม้ธรรมดาเนี่ยขี่ปุ๊บอุ้มจบ
ไอ้มืดไอ้เหี้ยบอกน้องไม่รู้
งั้นวัดดอกหนึ่งก่อนแล้วค่อยมาตีใหม่แล้วกัน
ไอ้มืดน้องไม่รู้
คือแค่จุ่มกันรอบเดียวพี่ยังหึงนี่พี่ผมแค่คุยกับพี่ๆในแก๊งพี่ไม่ต้องหึงนะพี่มืด
ยา power ที
พี่เฉิน
มันชอบมันมันชอบ
ตัวไม่แล้ว
บอสมันชื่อมันชอบแล้วแหละแบบตัวขาว
ซีโร่
ครับ ครับครับ
สวัสดีครับซีโร่เดินมาหน่อยสิถามมาสิอยู่คนเดียวยัง
อะไรนะครับ
อยู่คนเดียวยัง
ยังเดินเตะหน่อย
มันมันก็เฉยๆนะพี่ เอาจริง
เดี๋ยวมาเอาบาท
นี่เจอขายยาแต่ว่า
เอาบาทเผื่อไว้ประดัน
อีกสักล้อหนึ่ง
ๆ อะไรคือยังไม่อยากอะไรคือ
ตามหลังมา
เสียซ่อมหลุดช่าง
เปิดที่เนี่ยเปิดเลย
แต่โอเวอร์อีกแล้ว
ของจริงกูบอกให้
ตำรวจ
ถ้ามึงควักมีดมาซับในเนี่ยจริงสักสองศพเฟียวแล้วสองศพเฟียวแล้วจริงเมื่อกี้บอกให้จริง
ยี่ห้าล่วงยี่ห้าล่วง
ลูกสองพี่
ก็ไม่อยู่นะบอกเลย
กระจอกว่ะ
สลับแตกปะ
แม่งกูเห็นไฮไลท์ใน YouTube แม่งหนึ่งสิบหนึ่งสิบ ชิว
พอหลับ
ชิวขึ้นรัว
คนละ
อ้าวพี่วุ๊บ
คนละเกมหรือเปล่า
คนละเกม
สวัสดีสวัสดีมอน
เฮ้ย
สวัสดีครับพี่วุ๊บ
ผบอยมอน
ครับ ว่าไงพี่พะโบ
สวัสดีครับผ
อ๋อฮะเห็นแวบๆก็เลยแบบเอ๊ะใช่บอกว่าใช่จริงด้วย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรผมแต่เอาไปเคลียร์ฟุตบอลฟุตบอลมาแล้วไม่มีอะไรหรอก
อ๋อเอาไปเคลียร์ให้ใช่ไหมฮะไม่ผมไม่ผมไม่ซวยนะ
ไม่ตัวไม่ตัว
โอเคครับ
ไอ้รูปเมื่อกี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมผบ
ไม่มีไม่มีครับหนึ่งนี่
สะบัดสะบัดสะบัด
ทำอะไรวะพี่บุ๊ค ทำอะไรวะพี่
เฮ้ยไม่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 ไป
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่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 
อ้าวทำไมอ่ะเลิกกันแล้วเหรอ
ยังไม่ได้เลิกกันแต่ว่ามันมันไม่ได้คุยกันไงไม่เอา
กำลังใจไง
ไม่ไม่ผบ
พี่พาโบคิดเห็นว่าไงครับไปหรือไม่ไป
โอ้ไม่ไม่
ต้องไปสิ
เอาไปเลยนะเอาไปเลย เอาไปเลยนะ
บอกว่าพี่พาโบเอากำลังใจมาให้นะโอเคไหม
มันมันจะโดนคนป่ะ
กูอีกแล้ว
ผบผบเขายังไม่คุยกับโรเลย
เอาก็พี่พาโบเขาสั่งไงผมทำไง
ไม่รู้อะถ้ากูหาย
เราจะคุยอะไรพะโลอะไร
ร้อนร้อนร้อน
มีเงิน
ร้อนเหรอ
เฉินที่มันให้มาเกินกันอ่ะมีอยู่ไม่ใช่หรอ
นี่
ให้ตีไปเลยยี่สิบแปด
ไม่มันมีสล็อตไอแซมปะ
กูร้อน
ไม่มีแล้วร้อนเตรียมไม่มีแล้ว
ร้อนใช้ไปแล้ว
ขอโทษครับพี่ชาย
มีคนมาน่ะ
สวัสดีครับพี่
ขอโทษนะครับ
ไอ้นี่สกู
ร้อนทำไมไอ้สัตว์
มันยังไงล่ะพี่
เจ๊
ได้ครับได้
ใช้อะไร
เฮ้ยมันเมินเลยเหรอ
หน้าเหรียญเงินแดง
เขาเมิน
ไอเฉินพะโล้มีอะไรอยากจะพูดด้วยเมื่อกี้พูดกับกูกูเลยจับ
เรียกอะไร
ไอเฉิน
อ๋อแต่กูไม่มี
พี่เรียกอะไร
โอ้ย
ไกลเกินกูร้อน
พี่เรียกอะไรพี่เฉิน
ความสัมพันธ์เป็นไงตอนนี้คือแตกหัก
เออเลขสองครับ
งั้นโทษพี่พาโบนะผมไม่เกี่ยวนะ
ทำไมเขาไม่คุยกับพะโล้
เฮ้ยอย่าเสียงน้อยดิผมรู้สึกผิดแต่ผมพี่พาโบพี่พาโบ
ไปซะแล้วไอ้
พะโล้เสียงน้อยเลยรับผิดชอบเลย
เขาเหินเอ่อลงแถว
น้อยอะไรอ่ะ
ผมไม่เกี่ยวนะพี่พาโบคนเดียวนะพี่พาโบสั่งให้ผมพามานะผมไม่เกี่ยวเลย
กูอีกแล้วรับจบเป็นเบคอนเชียกูเนี่ย
พี่ดำถามตรงๆ
เออว่า
ตรงเลย
อะไร
อุ้ยไปเลยอุ้ยไปเลย
พักได้ใช่ไหมถามก่อน
เออก็ไปพักสิ
พี่พี่ไม่ผมถามตรงๆเลย
ก็ตรงๆไงเออก็ตรงๆก็ไปพัก
ฟังพี่ฟังดำฟังกูเกียร์
ใช่เหรอ
เอาทำไมอ่ะ
เฮ้ยแต่พี่ดำก็พี่ผมนะเว้ย
เอาเฮียมึงจะไม่ปล่อยน้อยพักจริงเหรอวะ
ไปนอนปุ๊บมาปั๊บ
แล้วมึงเป็นเฮียอะไรฮะดูดบุหรี่ต้องมีกระร่มกลางสามอันเนี่ยเป็นเฮียอะไร
ทำไมอ่ะกูเป็นผู้ใหญ่ไง
ใช่ครับเป็นบริการครับผม
ไม่คือ
ร้อนกูร้อน
ผมเชื่อพี่อยู่แล้วไงพี่ดำ
ไปไปถือเองไปพี่ไป
เฮ้ยฮัลโหลเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกอะไรเรียกอะไรนะ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยล่มล่ม
ผมได้ยินเสียงการประสานงาน
ชนชนชน
ไม่เป็นไรครับที่มันแคบ
อ้าวไปไหนแล้ว
เป็นไรวะบัง
ใครไม่ได้ไล่เคสเมาสเต็ก
ลูเจ๊แคนดี้แตกสเต็กเลยเหรอเนี่ย
คือมันทะเลาะกันอยู่เหรอแต่แต่ไม่เลิกกันแต่ทะเลาะกันอยู่ใช่ปะ
สวัสดีครับผบ
สวัสดีครับไหนเฮ้ยพี่พาโบไปไหนแล้ววะไอ้บุ๊บ
อ้าวเดินเข้าไปข้างในไม่ใช่เหรอ
อ้าวยังไม่ออกมาเหรอ
นี่นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เฮ้ยผมไม่ได้ตั้งใจผมไม่ได้ตั้งใจนิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่เป็นไรผบไม่
ข้าผบทิ้งเลย
ถ้าจะโทษโทษพี่พาโบเลยครับจริง
ข้าทิ้งเลยผบ
ฆ่าทิ้งทำไม
ผบ
เดี๋ยวเหลือฝั่งขวา
ความวุ่นวายชงดึง
อ้าวอ้าวต่อยตำรวจโดนนะเนี่ย
โดนอะไรอ่ะ
โดนจับไง
เดี๋ยวไม่ดึงไม่โดน
คือเขาควรจะรอนะ
เขาชวนตำรวจเองเขาบอกว่าพังดีกว่ามั้งเหลือเชื่อ
ตั้งแต่ที่โจ๊กเจอหน้าโรงพยาบาลเขาจะไม่คุยกันเลยฮะใช่เหรอมันนานมากนะตั้งแต่วันนั้นน่ะ
จะเล่นเอง
ผบนี่นิสัยเหมือนโจ๊กไม่มีผิด
ได้อย่างนั้นมันบล็อกได้นะผมพูดจริงๆ
อันนี้เป็นเป็นหลานเป็นญาติเป็นอะไรกันหรือเปล่าผบ
น้องแบบน้องห่างๆเฉยๆรับมาดู
เราสามารถบล็อกตีกระจกแล้วก็ยิงเขาลนเลย
นิสัยเหมือนกันอย่างกับแกะ
เจ๊ที่เขาชอบเจ๊ที่เขาชอบเด็กไงชอบดู
อ๋อ
แล้วแล้ววันนี้พี่โจ๊กไปไหนครับ
อยู่อูไงเมื่อกี้ยังผ่านมันเห็นอยู่เลย
ว่าแต่ตอนผบลองโทรหาโจ๊กมาให้พะโล้เจอหน่อยได้ไหมอ่ะ
ผมไม่มีเบอร์มันอะดิ
ใช่เหรอ
ใช่
อยากเห็นตอนอยู่ด้วยกันจังเลยแบบหน้าตาแบบคล้ายกันมากเออใช่ใช่อยากเห็นตอนถ่ายรูปคู่
คล้ายกันเลยเหรอ
ใช่คือเหมือนกันมาก
เสียงคล้ายๆกันนะ
ผบสั่งผมเสียบได้เลยนะฮะ
เล่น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 ให้เขาซ่อมเลยเล่นเล่นเล่น
ไม่ถึงขนาดนั้นครับ ดูนี่โอ้โหความเสียหายวันนี้แบบ
หนักหน่วงเนาะ
ใช่ครับ
หนักมาก
เกินเกินร้อยล้านยังครับ
โอ้ยเกินไปเกินไปเยอะแล้วครับ
อันนี้มันเหมือนอารมณ์แบบไม่มีใครยอมใครใช่ไหม
ใช่ไม่มีใครยอมใคร
สงครามประเทศ
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่เขาใส่กันเราก็ตามดูห่างๆแค่นั้นเองผมเป็นตำรวจผมก็ทำหน้าที่เต็มที่
คืนนี้น่าจะมีสักอีกสักรอบไหมฮะเนี่ยคืนนี้
ไม่ไม่น่ามีแล้วครับมันเห็นเขาว่ามันลุยกันมาตั้งแต่บ่ายแล้ว
อ๋อ
ใช่ครับนี่น่าจะครบสิบสองชั่วโมงแล้วน่าจะไปพักกันหมดแล้ว
อืม
เพราะว่าถ้ามีถ้ามีเนี่ยน่าจะน่าจะโผล่มากันแล้วครับ
เออเพราะไม่เห็นโอเวอร์เลย
ใช่ครับยังไม่เห็นเลย
มากอะไรไอ้เขียว
มีแต่โอเวอร์ปลอมเนี่ยไอเนี่ยโอเวอร์ปลอม <laughs> แล้วพี่พาโบตั้งแต่เป็นสภาเป็นไงบ้างครับเนี่ย
ดีฮะชีวิตดีขึ้นเยอะเลยครับ
สบายสบายใช่ไหม
ใช่ฮะไม่ต้องไปรับผิดชอบอะไรเพิ่งชั่วเลย
เอานกสักตัวไหมครับนก
นกคืออะไรฮะ
เนี่ยนกเนี่ยผมให้ดู
อ๋อนกแบบแบบน้าศิลาเหรอ
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
เดี๋ยวไปทับน้าไงมีแบบเป็นพวกแบบ
มีกิ้งก่ากิ้งกืองูอ่ะพันคอไหมครับ
ตรงไหนอ่ะอุโมงค์เนี่ย
รู้กลับที่เดิมครับ
แต่ละอย่าง
แต่ถ้าไม่ตามมามันจะขึ้น
ไม่แล้วพะโล้กับเด่นเป็นไรอ่ะ
สนามบินได้
ถึงเป็นเงี้ย
มันวนเหรอครับ
ก็ก่อนหน้านี้มันก็มีเรื่องมีปัญหากันมาผบ
อ่า
ก็เลยไม่ได้คุยกัน แล้วก็ตอนที่เขามาง้อเราก็เลยบอกกับเขาไปว่าเราแบบขอคิดทบทวนก่อนว่าว่าว่ามันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมดีไหม แล้วทีนี้หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้มาหาเลย
ขวาพี่หลังขวา
จนมาถึงตอนเนี้ยก็ยังไม่ได้คุยกันก็น่าจะ
ไม่มีการ
อาทิตย์หนึ่งละ ใช่ใช่ไม่มีการบอกเลิกกัน
อ๋อ
แล้วก็
ผู้ชายแบดแบด
วันที่สิบหกเราก็พยายามทักไปหาเขาว่าเพราะมันเป็นวันครบรอบอ่ะเออ แล้วเขาก็เลือกที่จะไม่คุยกับเรา เราก็เลยแบบฝากของกับคนอื่นไปให้เขา แล้วเขาก็ไม่สนใจ เราก็ไม่รู้ว่าจะยังไงต่อ
อ๋อ
เขาลื่นเขาลื่น
ออกมาไปแล้ว
แล้วก็อย่างที่ผบเห็นเมื่อกี้แหละ
แตกสี่ยังอ่ะ
แต่มันพูดแรงอยู่นะเมื่อกี้
อืม ฟังก็รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ขวาหน้าขวาหน้า
แตกแล้วนี่จะไปคิดมันเมินไปมันเมินไป
เดี๋ยวเราเช็คเช็ค
Everything you know is in your mind.